คลิปนี้จากอารามแบเกอร์นะครับ
กากากที่นี่มันร้างจังเลย แล้วก็มีแต่ขยะด้วย โอ้ย
ว้าวนายเขียวมันสนุกมากเลยใช่
เออ นี่นะใช้ทรายอ่ะ เอาออกไปนี่ เย้ เออฮะอะไรนะเอาใหม่โอ้ยกล่องนี่ เอออ้าวเฮ้ยโอเคออก
ยูฮูนายเขียว
นายแดงมันก็สนุกแล้วอ่ะ
ใช่ใช่อ่าฮะ
อะไรอีกเนี่ยอ่ะขวดน้ำเหรอเดินไปทิ้งเออโอ้โห
โอ้ไงพี่ส้ม
อ้าวไงในฟ้า ขอบคุณนะ
พี่ส้มอ่ะ
โอ้ย
ซื้อไอติมไหม
เต็มเลย
1 บาท
เอาไป
ขอบคุณครับนี่
อ่ะกิน
ฮะ
ยำยำ
อะไร เออ
ยำเฮ้ย
อ้าว
เดี๋ยวก่อนนะ
อ้าวทำไม
อ้าวเฮ้ย
จะซื้ออีกอันไหม
นี่
อ่ะโอเคนี่
โอ้ยแค่นี้ เราก็สามารถเคลียร์ขยะได้แล้วฮ่าฮ่านี่มาเลยในฟ้า นี่
โอเค
นี่ฮ่าฮ่า
เฮ้ยอะไรของพี่ส้มเนี่ย
เอาไงเฮ้ยเฮ้ยไงพี่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอาไปกิน
อะไรเนี่ยอ่ะ
อ่ะของเงินหน่อย
พี่ส้มทำอะไรเนี่ย ใช่ใช่
เอาไป
เอ้า
อ่ะ
อ่ะว้าวมัน
เย่แค่นี้เราก็สามารถทำความสะอาดได้แล้วเย่
โอ้โห
เงินหมดอ่ะ
ใช่แล้วอ่ะเงินฉันก็หมด
อ่ะฮ่าไปกันเลยฮ่าไปกันเลยอ่ะไปเรือฮ่าฮ่า
นี่สวัสดีครับสวัสดีทอมนี่ทอมดูทำไอศครีมการทำสีก็ฉันรับมือได้นะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่มาใช้บริการครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่ะ
ส่วนเรื่องเงินที่จะ
ไป
ทำ
นี่นี่
ให้ขยะอาจก็เรื่องของฉันเองแล้วกันนะ
ว้าว
เย้
นายส้มความคิดแบบเนี้ยดีมากเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสึนามินะฮ่า
แน่นอน
อย่าอย่าวู้ว่าไงเพื่อนเราอ่ะไม่แหละขอบคุณขอบคุณขอบคุณ แล้วขอบคุณที่ใช้บริการครับ เรือดำน้ำ นี่ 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 นี่แน่ ทะเลขยะก็ไม่เหลือแล้ว นี่ นี่
ว้าว
มันดีมากเลย
นั่นแหละ โอ้โห เย้
อ้าว ขอบคุณ นี่แน่
ได้แล้ว ทำให้ดีละ
ขยะก็ไม่เหลือแล้ว
เย้ แค่นี้พวกเราก็ชนะแล้ว เย้ เย้
เออ อะไรเนี่ย นั่นตะกี้แค่เป็นความฝันเหรอ ทำอะไรอยู่เหรอ อาราม นายทำอะไร อ่ะ เอาไป
เอ้ย นี่เปลี่ยนหมายเลขอะไร ว้าว ว้า นี่แน่ next yeah next โอ้ แต่มัน โอ้โห โอ้โห เวลาจะหมดแล้ว โอ้ my god.